I picked the camera up, the hail stop. They come down so bad. I want to make video and now they stop. เดี๋ยวนะเพื่อนๆค่ะ เมื่อกี้นี้ไอเห็บมันตกเต็มหลังคารถพี่ภานะคะ พี่ภาก็เลยจับกล้องขึ้นมาจะถ่ายมัน เหมือนมันอายนะคะ หลบไปเลย ถ่ายดอกไม้ให้ดูก็ได้เนาะ ดอกไม้สวยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูแลสบายตาสบายใจนะคะ เพื่อนๆทราบไหมคะเนี่ยที่นี่นะคะ พอเขาเอาดอกไม้มาขายนะคะ พอหมดเขาจะมีอายุลงไปค่ะ พอจะหมดอายุเขาก็จะโละออก ทั้งที่ต้นมันก็ยังดี บางต้นยังมีดอกติดอยู่นะคะ ก็จะขายถูกๆทั้งกระถางด้วยนะคะเพื่อนๆ ทั้งกระถางอย่างนี้ด้วยนะคะ ขายถูกๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่ภากับน้องสาวไม่เคยซื้อเต็มราคาค่ะ พากันซื้อเนี่ย ใครไปเจออะไรก็ซื้อ บางทีน้องสาวเขาไปเจอสวยๆเขาบอกเจ๊เอาไหม เอามาฝากพี่ภา พอเราเอามาเรามาลดน้ำหน่อยมันก็กลับมาอีกเห็นไหมคะ อันนี้เมื่อตอนพี่ภาเอามาเห็นไหมคะ ถ้าบางคนไม่รู้ก็หาว่ามันเป็นต้นหมดอายุแล้วจะตัดทิ้งดูนะคะเพื่อนๆพี่ภาเอาน้ำมาลดมันนะคะ พี่ภาเอาน้ำมาลดกับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ แล้วก็ผงชูรส พี่ภาเอามาลด เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ อุ้ยมาอีกแล้ว แล้วก็ดูสิคะเพื่อนๆส่วนอันนี้นะคะยังไม่ออกดอกนะคะ แต่พี่ภาคิดว่าใกล้แล้วล่ะ เพราะว่าเขากำลังตอนที่เขามาเขาเพิ่งจะเป็นดอกแล้วมันเหี่ยวไปแล้วพี่ภาก็มาลดน้ำมาอะไร ให้เขา ได้มีเวลานี่คือ ที่ที่พี่ภานั่งเจอกับเพื่อนๆนะคะ มุม ดูเห็นไหมคะเพื่อนๆพี่ภาจะไปส่องให้ดูใหม่นะคะ ฝนไม่ค่อยแรงหรอกค่ะมันเป็นลูกเห็บเห็นไหมคะตก ตรงบนหลังคารถพี่ภา มันมาไปนะคะเพื่อนๆพี่ภาก็พยายาม อยากให้เพื่อนๆเห็นความ ส่วนอันนี้ ใบเตยของพี่ภานะคะ รักมากกลัวเขาจะตายนะคะกลัวเขาจะตายพี่ภาก็เลยเอามา ไว้ใกล้ๆพี่ภาให้เขา ได้รับความอบอุ่นเพราะในตรงนี้แฟนพี่ภาเขาจะเปิดฮีตติ้งให้ตลอดเวลา ห้องของพี่ภาห้องนี้นะคะจะมีความ เป็นไทยมากเลยค่ะ จะบอกว่าห้องนี้มีความเป็นไทยมาก I say this room more close to Thai house, but I think back everywhere is Thai นี่
Mm-hmm.
ตั้งแต่เดินเข้าบ้านมา ก็เจอรูปปั้นไทยแล้ว ไม่ใช่หรอกค่ะทั่วๆไปเลยล่ะค่ะ ก็ ถือว่าเป็นความโชคดีคือเขาไม่ขัด จะรกจะเละจะ อะไรขอให้พี่ภาเป็นคนทำแล้วก็ เขาก็ปล่อยนะคะเขาปล่อยไม่ให้เขาไม่จำกัด โอ้จะให้ดูฝนด้วยวันนี้มันแปลกจริงๆนะคะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยว แดดออก เมื่อกี้นี่พี่ภาบอกกับแฟน ถ้าแดดมันออกนะพี่ภาจะไปถ่ายเอารูปไอ้ ตรงที่ดอกไม้เหลืองๆนะพี่ภา ยังไม่สะใจเลยเพราะวันนั้นมันมืด แล้วเนี่ยฝนตกมาอีกแล้วยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไปเลยฝนมาแล้วเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้มันจะอยู่ <laughs> อีกกี่วัน พี่ภาก็คอยจ้องจ้องอากาศดีเมื่อไหร่พี่ภากระโดดขึ้นรถ นะคะเพื่อนๆ แล้วยังมีความภูมิใจอีกนะเพื่อนๆจะมาเสนอ ขอโทษทีนะคะอันนี้ต้นใบมะกรูดค่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมอันนี้ออกแล้ว กำลังจะออก นี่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  About to flower this one.
Sorry?
Ah, look, my orchid love about to flower this one.
One of the ones you bought from Morrison's.
Yeah, the cheap one. <laughs> Oh, because when I buy them, they look quite sad, then I It's work.
วันนี้คุณสามีไม่มีงานทำอีกแล้วนะคะ แล้วนี่คือเป็นตัวแทนของ เจ้าม็อกกี้เจ้าวินนี่ของพี่พานะคะ ลูกสาวเขาเอาแมวเข้าไป พี่พาก็มีนี่ ตัวนี้ แสบๆถุงเงิน เจ้าเปียก เจ้ามหาศาล แมวเต็มบ้านค่ะ ก็ว่ากันไปนะคะ ทีนี้ลุกไม่ขึ้น อ้อโฟน ไม่โฟน เดี๋ยวโทรกลับนะครับ โอเคค่ะ นี่คือห้องนั่ง ห้องที่พี่พานั่งคุยกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ จะพยายามไม่ถ่ายไปข้างหลังนะคะ เพราะว่าคุณสามีเขาอยู่ข้างหลังเขา แต่ตอนนี้ก็ยังได้ยินเสียงเขามั่งเขาไม่ว่าอะไร พี่พาก็เริ่ม เพราะคนมันอยู่ด้วยกันน่ะนะคะ พอพี่พาทำอะไรแล้วเขาเดี๋ยวอีกหน่อยเขาด้วยความเคยชินแต่ลูกสาวนี่พอเห็น เรามองเขาออกกับลูกสาวคนโตนะคะ แต่น้องคนเล็กไม่เป็นไร แล้วก็ลูกเขยเขาก็เขินๆอยู่ยังไม่กล้า อันนี้คือวิวหน้าบ้านพี่พานะคะเพื่อนๆ ดีนะคะพี่พามาอยู่ที่นี่ พี่พามีความอิสระเสรีไม่เหมือนกับสาวๆบางคนที่ ออกมา บอกว่าจะไปเอาคนโน้นคนนี้มาอยู่ด้วยแต่ตัวเองรู้สึกว่าจะมีปัญหา นะคะ ที่ว่าอยู่บ้านแม่สามีแล้วสามีเอา ลูกเหม็นไปวางตามห้องน้ำพี่พาดูไม่ใช่ว่าแกล้งพูดนะคะเหมือนห้องน้ำเขาไม่ค่อยจะ เหมือนห้องน้ำเขาทำไม่ค่อยไม่มิดชิดเหมือนแมลงสาบมันเข้าไปได้นะคะเพื่อนๆนะคะพี่ภาไม่ใช่ว่าพี่ภาไป อะไรคะนะคะแต่พี่ภามองดูตามความรู้สึกนะคะเหมือนกับ เพราะว่าเขาทำมองไปมันโปร่งๆข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย มันมีช่องมันมีอะไรแล้วพวกแมลงสาบมันก็จะเข้าไปอยู่ได้ค่ะ ก็นะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้พี่ภาก็มาโชว์นิดๆหน่อยๆดอกไม้อยากให้เพื่อนๆร่วมด้วยช่วยกันแฮปปี้กับพี่ภาเนี่ยดูสิคะ กล้วยไม้สวยๆอย่างนี้จะไม่ให้พี่ภา อวดได้ยังไง ทุกคนคงจะรู้ว่าพี่ภาก็ชอบดอกไม้นะคะ ไม่ติดผมก็ มันจะเป็นตัวกิฟต์นะคะของพี่ภาที่พี่ภาติด ร่วงแล้วร่วงอีก พี่ภาเอาซื้อมาจากภูเก็ตนะคะพี่ภาไปเที่ยวแล้วก็ไปซื้อมา แฟนเขาก็เอา super glue มาติดให้2เที่ยวแล้วค่ะ แล้วก็ เวลาเรามวยผมข้างไปข้างหลังนะคะมันถ้าเราไม่มีดอกไม้ติด มันเหมือนนี่ มันยังไงอะเหมือนลิเกไม่ใส่ชฎานะคะ <laughs> เปรียบเทียบอย่างนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ยังไงนะคะเพื่อนๆ พี่ภาก็ เมื่อกี้ที่หยิบกล้องขึ้นมานะตั้งใจจะให้เพื่อนๆดูเขา ดูฝนมันตกแล้วมันเป็นลูกเห็บตกมาเยอะมากเลยค่ะ พี่ภาก็เลยว่าจะ ให้เพื่อนๆดู พอให้พี่ภายกไอ้นี่ขึ้นมามันก็หยุดไป แต่มันเป็นอย่างนี้บ่อยค่ะตกคือจะไม่มีฝนมาเลยแต่เมื่อกี้มันปนทั้งน้ำเป็น ทั้งไอ้ก้อนน้ำแข็งนะคะแต่บางครั้งจะลงมาแต่ก้อนน้ำแข็งเลยล่ะค่ะเพื่อนๆเอามือกอบได้เลยล่ะค่ะ เดี๋ยวยังไงถ้าพี่ภาเห็นพี่ภาจะ เก็บภาพแปลกๆมาให้ดูอีกนะคะ มันไม่แปลกสำหรับที่นี่ค่ะแต่ที่บ้านเรามันก็ คือถ้าเป็นที่เมืองไทยนะคะมันต้องมีลมด้วยเนาะลม แรงแล้วก็ แล้วลูกเห็บก็จะร่วง โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ พี่ภาค่ะ คลิปนี้ยังไงพี่ภาก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ภาจะ พยายามหามาให้ดูอีกนะคะถ้าเกิดมันตกลงมาอีกวันนี้ก็เลยขอโทษด้วยนะคะดูดอกไม้สวยๆของพี่ภาเห็นไหมคะไม่เสียเปล่าเลยดอกไม้พี่ภาสวยไหมคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้พี่ภาขอ จบคลิปนี้ไว้กับดอกไม้สวยๆของพี่ภานะคะ ฝากให้เพื่อนๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รักเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ